ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ครบรอบวันเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปีที่ 67 ปีนี้ดวงจะรุ่ง พ้นเคราะห์แล้วหรือยัง เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะย้อนไปเมื่อวันเกิดปีก่อน หมอดูทายทัก ดวงชะตาอยู่ในปีชง ที่สาหัสสากรรจ์ เผชิญกับปัญหาข้อติดขัดในการบริหารบ้านเมืองต่อเนื่อง แถมโรคระบาดก็รุนแรงและต้องสูญเสียพันเอกประภัตรบิดาอันเป็นที่รักไปด้วย ดังนั้นเมื่อวันเกิดวนรอบมาอีกครั้ง และเราได้เห็นภาพคณะบุคคลเข้าอวยพรวันเกิดล่วงหน้ากันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะในวันคล้ายวันเกิด บิ๊กตู่จะร่วมทำบุญเป็นการส่วนตัวแบบเงียบๆกับครอบครัว โดยจะไม่มีการเปิดบ้านรับการอวยพรเหมือนกับพี่ใหญ่แต่อย่างใด วันเกิดปีที่ 67 ก็หวังให้ชะตาบิ๊กตู่ผ่านพ้นปีชงไปแล้วเพื่อนำพาประชาชนและประเทศชาติฝ่าวิกฤตที่เป็นผลมาจากโควิด สิบเก้า รวมถึงปัญหาทางการเมืองที่สะสมมายาวนาน เพื่อคืนความสุขให้กับทุกคน ตามที่ตั้งใจไว้เมื่อครั้งเข้ายึดอำนาจเมื่อ เจ็ด ปีก่อน บรรดาโหรทำนายเอาไว้ว่าหลังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงตู่จะพ้นปีชง แต่จะให้ดีต้องหลังวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ จะปลอดโปร่ง เพราะเข้าปีฉลู และแม้ดวงลุงตู่จะผ่านพ้นปีชง อะไรหลายอย่างพลิกผัน กลายเป็นดีขึ้น ทุกอย่างเบาบางลง แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีฉลู คือปีที่ไม่เกื้อหนุน ทำให้ลุงตู่ต้องเหนื่อยด้วยตนเอง และต้องระวังคนรอบข้าง ที่อาจนำพาความเดือดร้อนมาให้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าก้าวเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เพียง สาม เดือนกว่า ลุงตู่จนมาถึงวันครบรอบวันเกิดนั้น ต้องเจอปัญหาที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด ทั้งโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่มีการระบาดหนักกว่ารอบแรก ทั้งเศรษฐกิจของประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัวดี ขณะการเมืองก็ไม่นิ่ง แกนนำกปปส.พ้นตำแหน่ง นำไปสู่การปรับครม.ก็ยังไม่เรียบร้อย ส่วนม็อบย่อยๆ ก็ชุมนุมต่อเนื่อง สร้างความอึดอัดให้พอสมควร จึงน่าสนใจว่าหลังผ่านพ้นวันเกิดไปแล้ว ทุกอย่างจะดีขึ้นตามดวงชะตามากน้อยแค่ไหน หรือจะต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วงและรุนแรงกว่าเดิม โดยเฉพาะเรื่องทางการเมืองที่บรรดาผู้สนับสนุนลุงตู่เพิ่งจะคว่ำร่างแก้รัฐธรรมนูญไปหมาดๆลดน้ำหนักความศักดิ์สิทธิ์ความน่าเชื่อถือในคำพูดของผู้นำที่ประกาศไว้ในสภาไปอย่างสิ้นเชิงและอาจกลายเป็นชนวนเรียกผู้เห็นต่างออกมาชุมนุมเพื่อต่อต้านรัฐบาลทวงข้อเรียกร้องกันมากยิ่งขึ้นจนยากที่จะเอาอยู่ก็เป็นได้